ครับสวัสดีอีกครั้งพี่น้องครับ เรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องต่างประเทศนะตอนนี้ ก็ จริงๆก็มีเยอะนะเรื่องรัสเซียก็ยังครุกรุ่นนะตะวันออกกลางก็ยังเล่นกันอยู่นะ แต่ว่าตัวที่ น่าจะเป็นกระแสแรงนะแล้วก็จำเป็นต้องให้ความสนใจก็คือ การที่ ว่าที่ประธานาธิบดีคนต่อไปของอเมริกา โดนัลด์ทรัมป์ ได้ออกประกาศนะเป็นเชิงขู่เลยว่า จะขึ้นภาษีเก็บภาษีขาเข้านะสินค้าจากประเทศต่างๆนะ ทั้งแคนาดาเม็กซิโกก็โดนด้วยนะเพื่อนบ้านเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า ปล่อยให้ผู้อพยพนะ ผ่านแดนเข้ามาทั้งทางเหนือจากแคนาดาแล้วก็ทางตอนใต้จากเม็กซิโก แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทรัมป์วางคาดโทษเอาไว้ นะตั้งแต่วันแรกเลยจะจัดการเลยว่างั้นมันก็กระเทือนไปหมดนะทั้งในอเมริกาเองก็อาจจะกระเทือนเพราะว่า สินค้าที่นำเข้าเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ก็นี่แหละนะทั้งเรื่อง ซุงนะหรืออุปกรณ์การก่อสร้างนะหลายส่วน จาก ทางแคนาดา ส่วนทางเม็กซิโกเนี่ยสินค้าทางการเกษตรนี่เยอะเลยนะ อะโวคาโดซึ่งเป็นอาหารประจำหลักของที่นี่ นะครับทั้งอาหารของเม็กซิกันแล้วก็อเมริกาเองก็กินกันเยอะนะ และพืชผักต่างๆจาก เม็กซิโกเยอะนะ ก็เป็นเรื่องที่มีผลกระทบแน่ทั้งคนอเมริกันเองอาจจะต้อง นะจ่ายแพงขึ้นด้วยหรือเปล่านะแต่ทรัมป์นี่ลักษณะของแกก็คือแกประกาศไว้ก่อนนะ สูงไว้ก่อน แล้วก็เอาไปต่อรองเสร็จแล้วก็นะอาจจะไม่ได้ เรียกว่าทุกชนิด เอาเฉพาะเจ็บๆสำคัญสำคัญไอ้ส่วนที่เป็นปากท้องก็อาจจะเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ส่วนจีนนี่โดนหนักอยู่แล้วนะโดนหนัก ก็จะโดนยังไงเนี่ยก็ต้องรอนะเดือนมกราคมที่แกขึ้น นะบริหารประเทศมีศักดิ์และสิทธิ์เต็มร้อยวันแรกนะลองดูว่าจะเขียนเขาเรียก executive order นะ คือคำสั่งประธานาธิบดีที่มันเป็นกฎหมายทันที นะก็ต้องดูจะมีประกาศอะไรบ้างแต่ตัวที่เป็นข่าวล่าสุดเนี่ยก็คือว่าทรัมป์บอกว่า ถ้าประเทศใดบังอาจนะ เข้าไปร่วมกับ สกุลเงินใหม่ที่เรียกว่าสกุลเงินบริกส์นะฮะ คือกลุ่มประเทศนะ บราซิล รัสเซียนะ อินเดียแอฟริกาใต้นะ แล้วก็มีตอนหลังเนี่ยนะมีประเทศอื่นแล้วจีนนะ มีประเทศอื่นเข้าไปร่วมแล้วไทยเราก็ทำท่าจะสนใจด้วยนะ วันนี้ทรัมป์ บอกเลย ถ้าสร้างกระแสสร้าง สกุลเงินตราใหม่ขึ้นมาเพื่อแข่งกับดอลลาร์เนี่ย ประเทศต่างๆเหล่านั้นก็คือเรียกว่าอย่าขาดจากอเมริกาจากการค้าขายกับอเมริกานะ แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะต้องมีการประกาศกันอีกนะประเทศใหญ่ๆตามมาด้วยนะ ดีไม่ดีเนี่ยทั้ง ยุโรปก็อาจจะเป็นไปด้วยนะ นะครับ ก็ต้องดูนะทีนี้ คำถามสำคัญก็คือว่านะไทยเรานี่เข้าใจว่าคงจะไม่เอานะไม่เอา ถ้าจะต้องไปรับเงินของทางนะจีนรัสเซียเนี่ยนะต่อให้สัมพันธ์ใกล้ชิดกันยังไงก็ตามเนี่ยคงจะต้องเล่นบทนะ ความสัมพันธ์อย่างอื่นได้แต่ว่าเรื่องจะไปขนาดนั้นเราก็ยังขอพิจารณาดูก่อนอะไรเงี้ย อินเดียเนี่ยถามว่าเอาไหมเพราะว่าเศรษฐกิจอินเดีย2ปีหลังเนี่ยทรุดนะจากเดิมที่ทำท่าได้เปรียบจากจีนเพราะคนขนออกจากจีนจะมาเนี่ยแต่อินเดียปัญหาคือคนเก่งนะมี แรงงานถูกยังพอมีแต่ infrastructure ความสะดวกนะความพร้อมหลายอย่างเนี่ย นะ ก็มีปัญหาเยอะนะใครก็ไม่อยากจะไปลงทุนมากเท่าไหร่ วันหลังจะลองเจาะหน่อยว่าอินเดียที่จริงเนี่ยน่าจะมีนะ โอกาสสูงนะ เพียงแต่ว่านะ infrastructure นี่ต้องยอมรับเลยว่าเป็นตัวหลักเลยนะ มัน การจะไปลงทุนทำอะไรต่างๆเนี่ยมันจำเป็นต้องอาศัยสภาพแวดล้อมนะโครงสร้างพื้นฐานนะ มันต้องดีพอแล้วอีกอย่างนะผมว่าตัวอินเดียเองเนี่ย ปล่อยให้โตมากนี่อันตรายนะ <laughs> อินเดียเนี่ยคนฉลาดก็เยอะแล้วก็คนที่ ก็ เจ้าเล่ห์นะหรือว่านะความหลงในตัวเองนะ ความเครียดแค้นโลกตะวันตกนี่ก็สูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกตะวันตกก็น่าจะเรียนรู้แล้วก็ไม่ไว้ใจทางอินเดียมากเท่าไหร่ นะ นี่ก็ต้องไปดูกันนะว่านะเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไปนะ รัสเซียกับจีนเนี่ยก็รัสเซียโดยเฉพาะรัสเซียไม่มีทางเลือกแต่จีนนี่สิจะกล้าไหม ถ้ากล้าก็คือสินค้าที่มาขายที่อเมริกาเนี่ยนะ จากที่ขายได้นี่ก็จะกลายเป็นว่านะ คือถ้าขึ้นภาษี 100% นะ ของที่เคยเอามาแข่งกับชาติอื่นแล้วขายได้ในราคา10 บาทเนี่ย ต้นทุนนะจากเช่นเอามาขาย10 บาทนะ ต้นทุนอยู่ที่5 บาทนะ แต่ราคานะ10 บาทที่เอามาขายในอเมริกาเนี่ยนะถ้าซื้อมานะ ซื้อเอามาขายประเทศที่คนที่จะซื้อสินค้าจีนเข้ามา10 บาทเนี่ย จะต้องซื้อในราคา20ละเป็นทุนนะเป็นทุนที่นำเข้าอ่ะจะมาขายเท่าไหร่ยังไม่รู้ นี่มันก็กระทบแล้วครับเพราะว่าทางอเมริกาเนี่ยก็ยังต้องใช้สินค้าจากจีนจากประเทศอื่นๆค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะนำเข้าเนี่ย แต่ว่าผมเชื่อว่าทรัมป์เนี่ยพยายามจะผลักดันให้นะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ให้มีการผลิตภายในประเทศด้วยนะอะไรหลายอย่างที่ ไปลงทุนทำที่ต่างประเทศอเมริกามันประเทศใหญ่พลเมืองมันน้อยขนาดประเทศพอเกือบพอๆกับจีนนะ พื้นที่ใช้สอยจะดีกว่าจีนด้วยซ้ำนะขนาดพอใกล้ๆกันจีนอาจจะมันแล้วแต่การมองนะแต่รัสเซียนะใหญ่มากนะ แต่ก็นะใช้ประโยชน์ได้น้อยรัสเซียในพลเมืองน้อยมากแต่อเมริกาเนี่ยพลเมืองเนี่ยประมาณ1 ใน 4 นะ46ไม่ถึง1 ใน 3กว่าๆนะ1 ใน 3กว่าๆของจีนนะครับคือ300กว่าล้านนะจีนมัน 1,400 ใช่ไหม ก็ตีเป็น4นะ4 3 12ก็3เท่ากว่าๆนะจีนนะ แต่ทีนี้ปัญหาของจีนเนี่ยมันก็นะพื้นที่ใช้สอยน้อยและคนมันเยอะส่วนอเมริกาเนี่ยมันคนมันน้อยมันยังสามารถที่จะขยับขยายได้เยอะนะ สามารถที่จะใช้พื้นที่ต่างๆนะ ทำการเกษตรหรือตั้งโรงงานได้เยอะมากก็ยังขยายได้อีกมาก เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องดึงการผลิตเข้ามาอยู่ในประเทศนะมากขึ้น เนี่ย บ้านเราเมืองเราเนี่ยจะเอายังไงนะวันนี้เศรษฐกิจก็ไม่มีทีท่าจะฟื้นเลยนะต่างชาติก็ดูเหมือนจะไม่ดูประเทศไทยว่าเป็นเมืองเสน่ห์สำหรับการลงทุนแต่เป็นเมืองสำหรับการไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่านะเขาไม่ถือจริงจัง นะคุณภาพคนก็เราก็ดูนะวันนี้สู้ทางเวียดนามไม่ได้แล้วนะคุณภาพทางการศึกษาต่างๆโอ้ดูนายกก็ อย่างที่เราเห็นนะ เมื่อกี้ก็พูดไปว่าเนี่ยวงจรอุบาทเนี่ยมันกะจะเล่นตระกูลชินวัตรดีไม่ดีจะรวบนักการเมืองเก่าๆแล้วก็สร้างมิติใหม่ใต้ร่มพระบารมีมีนักการเมืองแบบ อนันต์ปัญญารชุนอะไรประมาณนี้นะ ไล่นักการเมืองเก่าเอาให้หมดเอาน้ำดีมาไล่น้ำเสียแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็นน้ำเน่า <laughs> วงจรอุบาทเนี่ยคือรัฐประหารแล้วก็เอาคนที่จงรักภักดีแบบเจ้า นะดึงประเทศให้อยู่แบบเดิมๆ คือเป็นเรื่องน่าเศร้านะ คือเขาจะกันพรรคประชาชนไม่ให้ขึ้นไปบริหารประเทศให้จงได้ว่างั้นถ้าจะต้องกำจัดนักการเมืองนะ ภูมิใจไทยเพื่อไทยนะมันก็คือเป็นนักการเมืองน้ำเน่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาน้ำเน่ามาไล่น้ำเน่านะ ก็เลยอยู่ในวงจรอุบาทนะ วงจรอุบาท น้ำเน่าน้ำหนองด้วยแล้วบางทีเนี่ยฆ่ากันตายนะรัฐประหารต่อไปประชาชนไม่ยอมขึ้นมามันก็จัดการประชาชนอีก แต่เอาละนั่นคือการมองโลกในแง่ร้ายนะ คือปัจจัยต่างๆมันก็มีสิทธิ์จะเปลี่ยนไปได้ถ้าประชาชนเข้มแข็งช่วยกันเนี่ย นะครับสิ่งที่มันจะเป็นไปมันก็ไม่ได้สามารถที่จะกำหนด ได้โดยฝั่งอนุรักษ์นิยมข้างเดียวนะครับพี่น้องจะเอายังไงก็คิดกันให้ดีนะครับปลายปีนี้ดร.เพียงดิน น่าจะต้องหยุดจัดรายการจริงๆเพราะดูยอดอะไรต่างๆมันไม่ได้เลยนะก็พยายามจะช่วยเต็มที่แล้วนะ ก็เอาเป็นว่าให้กำลังใจก็แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่อง หัวข้อวันนี้ก็สรุปว่านะ ทางอเมริกาเนี่ยเอาจริงนะทรัมป์เนี่ยก็คงก็ถ้าเป็นผมก็ควรจะทำอย่างนั้น นะครับแต่ไบเดนที่ผ่านมาเนี่ยอ่อนแอไปหมดปวกเปียกไปหมดนะ คือเล่นกับเกมเนี่ยถ้าคุณอ่อนแอเนี่ยคุณโดนนะล้มแน่ๆ นะ แล้วก็ส่วนนะความเด็ดขาดเนี่ยประเทศที่เป็นมหาอำนาจมันก็เด็ดขาดได้ใช่ไหมประกาศไปแล้วค่อยๆดูเป็นรายกรณีตามความเหมาะสมแล้วก็ได้เจรจา ไม่ได้จากได้เต็มร้อยเนี่ยนะก็อาจจะนะครับ ไม่ได้นะ 100% นะแต่ว่าจะได้ในส่วนอื่นที่สำคัญที่ต้องการอยู่แล้วซึ่งเป็น นะการกินระยะยาวอะไรเงี้ยข้อตกลงต่างๆ ก็อันนี้ก็เป็นการเมืองทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ เอาฝากพี่น้องสั้นๆนะครับแล้วมีโอกาสก็จะ ทำคลิปสั้นๆอย่างนี้ให้เรื่อยๆนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันก็มีงานการที่ผมจัดสดไม่ได้นะบางทีก็ นะ ถึงเวลาแล้วมันไม่สะดวกนะพี่น้องก็เลยต้องเป็นแบบนี้นะวันนี้ก็ถือโอกาสนะ นั่งทำงานมาตั้งแต่เช้าเลยนะ ที่นี่ยังเป็นเวลาประมาณบ่ายสอง กว่าๆ ก็เลยนะถือโอกาสทักทายพี่น้องไว้ก่อนเผื่อว่าตอนเย็นๆเนี่ยนะจังหวะมันจะไม่ลงตัวอีกนะ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับแล้วก็แต่ถ้าพี่น้องก็รอดูเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าจังหวะเหมาะก็ นะป๊อปแป๊บภายใน30นาทีนี้ก็อาจจะตั้งเครื่องแล้วก็ออกอากาศเลยนะ มีคลิปก่อนหน้าที่นะ พรีเมียร์ไปให้แล้วนะพี่น้องก็ติดตามเป็นการเมืองเฉพาะในเมืองไทยเรื่องวงจรอุบาทนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องมาข้างนอกนิดนึงโอเคนะครับบุญรักษานะครับ